อย่าลืมนะครับ การเข้าข้อมูล การเข้าข้อมูลก็คือหมายถึงการที่เราจะไปดูอะไรบางอย่างของ ของบุคคล ของบุคคลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่านโยบายส่วนบุคคล อย่าลืมนะครับ ร้านค้านายอดิเทพธานีเปิดร้านค้าทางด้าน Google Map นะครับ ผมได้ส่งไปเรียบร้อยนะครับ ในที่ร้านค้านายอดิเทพธานีนะครับ ดูนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Google Map ขึ้นมา นี่คือร้านค้านายอดิเทพธานีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเป็นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนโยบายส่วนตัว มีคุกกี้เป็นของตัวเอง คุกกี้ ยู อาร์ แอล แม้กระทั่งอะไรต่างๆนานาจดทะเบียนถูกต้องควบคุมโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ มีทั้งหมดหนึ่งนางสาวธมนวันชินเนนหา เด็กชายอดิเทพธานีเนียม เด็กหญิงที่กำพรธานีเนียม เมื่อมีโทรศัพท์เข้ามาใช้ แล้วก็เมื่อเด็กชายอดิเทพธานีเนียมได้มีบัตรประจำตัวประชาชน เด็กหญิงที่กำพรมี บัตรประจำตัวประชาชน สามารถประกอบธุรกิจอะไรก็ได้ครับ ให้พวกคุณจำไว้นะครับคำว่านโยบายส่วนตัว นโยบายส่วนบุคคล อย่าก้าวล้ำเข้ามา ไม่ฉะนั้นเครื่องของคุณจะ อาจจะระเบิดได้ เพราะว่าผมมีสมาชิกที่เป็น คนขับรถ ออยู่ในเกมขับรถ อย่าลืมนะครับ เกมขับรถของผมมีระบบการเงินไปทั่วโลก ผมอยากจะให้ประชาชนคนไทยได้ล่วงรับรู้แล้วก็ ว่าผมเป็นคนหนึ่งคนเดียวในประเทศไทยหรืออีกจำนวนหนึ่งเยอะแยะที่สามารถจะหาเงินแบบนี้ได้ อย่าลืมนะครับ ผมฟ้องอัตโนมัติแล้วก็ปรับอัตโนมัติครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะส่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ